วันนี้พามาทำความรู้จักกับพญานาคตัวยาว มีเกล็ดที่ลำตัวเป็นเปลือกหอย และพญานาคที่เห็นนี้นะคะ ก็คือนาคโพดจากหิมพานต์มาร์ชเมลโล่ค่ะ นาคโพดแห่งหิมพานต์มาร์ชเมลโล่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยชื่อเดิมของเขาก็คือ ปู่ราชคฤห์มหาราชา ตั้งอยู่ที่วัดโพธิ์ศรีทุ่ง อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี แต่ว่าชื่อที่ชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันนะคะ ก็คือนาคตะมุตะมิค่ะ เพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ไม่เหมือนพญานาคทั่วๆไป มีหงอนสีแดงคล้ายหมวก หน้ายิ้มโชว์ฟัน แถมยังมีปากสีแดง ใครเห็นก็ว่าน่ารักค่ะ และความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือลำตัวของพญานาคนั้นนะคะ จะเป็นลายเปลือกหอย อันนี้จากการสอบถามชาวบ้านนะคะ เขาบอกว่าเป็นการนำเปลือกหอยแครงเนี่ยมาพิมพ์ลาย ไม่ได้เอาเปลือกหอยจริงๆมาทำนะคะ ส่วนที่มาที่ไปของพญานาคตะมุตะมินี้นะคะ ก็สร้างขึ้นโดยผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ที่เกิดขึ้นจากความฝันว่าพญานาคสมัยก่อนนั้นนะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ เอาเป็นว่าใครไปอุดรธานีนะคะ ลองแวะไปเที่ยวกันได้ค่ะ วัดโพธิ์ศรีทุ่งนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงเลย ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวสนุกๆ เล่าประวัติศาสตร์ผ่านของเล่น รวมถึงเทคนิคในการทำอาร์ตทอย ฝากกดติดตามเพจหมดโม่สตูดิโอด้วยนะคะ